ยำเปิดร้านยำจ้ายำทะเลเดือดแซ่บๆจ้า คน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 จ้า อืมกลิ่นหอมมากเลย อืม
YimYam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มหนูแย้มออกมานอกบ้านนะคะมาหาเมนูอร่อยๆกินกันนะคะไปกันเลยไหมคะค่ะไปกันเลย ค่ะ เย้
โอเค
เยี่ยม เยี่ยมเลย หนูยิ้มหนูแย้มเอาเมนูอะไรดีคะ
เอาไอศครีมหมูหยองพริกเผาค่ะ ยิ้มก็เอาด้วยค่ะ
โอเคค่ะงั้นเอาไอศครีมหมูหยองพริกเผานะคะแล้วก็นักเก็ตแล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปกินของอร่อยๆกันต่อนะไปค่ะ มาแล้วค่ะน่ากินมาก
งั้นอยากกินไอศครีมก่อนเลย
นี่เป็นไอศครีมหมูหยองพริกเผานะคะที่เด็กสมบูรณ์กับแมคโดนัลล์นะคะเขาร่วมกันสร้างสรรค์เมนูนี้ขึ้นมาเลยนะเอามาลองชิมกันเลยนะ
น่าอร่อย ว้าว ค่ะงั้นอยากจะชิมไอศครีม
โอเคค่ะ โอเคเอาลองชิมลองชิมลองชิมเดี๋ยวแม่ปุ๋ยอันนี้ออกก่อนนะคะ เป็น
อร่อย
อืม
อร่อย
อืมแม่ปุ๋ยจะลองชิมนะ
มันจะเย็นมากแต่ก็อร่อยมาก
อืม อืม
อร่อย
เข้ากันนะอร่อยเลยค่ะ
แฟรนช์ฟราย
เรามีเฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตอีกอืมนี่นะหนูยิ้มหนูแย้มมีเฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตด้วยนะคะเดี๋ยวเราลองเอาจิ้มกับน้ำพริกเผาดูนะ
อื
อื
ม
ม
อร่อยอ่ะ
หอมน้ำพริกเผามาก อร่อยอร่อยนักเก็ตบ้างชิมนักเก็ตบ้าง
นักเก็ต
อืม อืมเป็นไง
อร่อยมาก
อืม <laughs>
กินไอศครีมเย็นๆอร่อยอร่อย
ใช่กินไอศกรีมเย็นๆอืม
เข้ากันเย็น
อร่อยจริงใช่เข้ากันดีเหมือนยิ้มบอก เหรอ นี่แม่ปุ๋ยต้องแบบนี้จัดเต็มๆจัดเยอะๆอย่างนี้ อร่อยกันไหมคะ
อร่อยมาก
อืม วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มอร่อยอร่อยมากๆเลยไม่น่าเชื่อเนาะว่าน้ำพริกเผาอะค่ะจะกินกับอะไรก็อร่อยไม่ว่าจะเป็นจิ้มกับนักเก็ตจิ้มกับเฟรนช์ฟรายหรือใส่ในไอศครีมก็อร่อยนะ อ๋อหนูยิ้มหนูแย้มงั้นแม่ปุ๋ยคิดว่านะเราเอาน้ำพริกเผาน่ะไปทำเมนูแซ่บๆกินกันที่บ้านดีกว่าไหม
ค่ะ
อืมงั้นเราไปเจอกันที่บ้านกันดีกว่าไหมคะไปกันเลยค่ะ
ค่ะ Let's go!
ยำจ้ายำเปิดร้านยำจ้ายำทะเลเดือดแซ่บๆจ้า เปิดแล้วจ้าคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ว้าว
โอ้วันนี้จะรับยำทะเลเดือดไหมคะ
ค่ะ
เอ๊ะแต่ถ้าแม่ค้ายำคนเดียวเนี่ยสงสัยจะไม่ไม่ไหวอะค่ะ
ขอยำด้วยได้ไหม
โอเคค่ะ งั้นก่อนที่จะยำเราต้องสวมถุงมือก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้เราใส่ถุงมือแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันทำน้ำยำกันเลยนะคะโอเคอันดับแรกนะคะอันนี้คือเดี๋ยวเราจะใส่ น้ำเชื่อมนะคะ เทลงไปเลยค่ะได้เลยค่ะอีกช้อนนึงนะคะ
ขอตักใส่หน่อย
ลงไปอีกค่ะ ต่อไปน้ำปลาค่ะหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราปรุงหน่อยๆโอเค พอก่อนนะคะ
อ่ากลิ่นแรงมากเลย
แล้วก็ พริก ใส่นิดหน่อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ใส่แค่นี้นะคะ
กลิ่นฉุน
นี่แล้วก็จะ และสูตรเด็ดของแม่ปุ๋ยนะคะต้องใส่น้ำพริกเผาตาเด็กสมบูรณ์ด้วยนะคะบีบเลยค่ะ น้ำพริกเผาตาเด็กสมบูรณ์น้ำหนักเบาเอาขึ้นเครื่องได้ขอบหลอดมนไม่เกิดการขีดข่วน บีบลงไปเลยวาล์วบีบใช้ง่ายไม่เลอะเทอะดูสิเนื้อน้ำพริกเผาเขาละเอียดมากเลย เสร็จแล้วก็คนได้เลยค่ะ คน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 ค่ะ หืมกลิ่นหอมมากเลย ว้าว
กันแล้วค่ะ
โอเคต่อไปหนูยิ้มหนูแย้มอยากทานอะไรคะหยิบมาใส่ได้เลยจ้า กุ้งโตโตโตหอยแมลงภู่แบบชิ้นใหญ่ๆ
กินปลาหมึก
ใช่ปลาหมึกหยิบใส่ได้เลยจ้าแม่ปุ๋ยช่วยนะคะ
ยังเอาหอย
นี่ใส่กุ้งลงไปค่ะนี่โอ้โหกุ้งโตโตมาก
กรอบ
ปลาหมึกเด้งเด้ง
เยอะไปไหม
อ๋อ โอเค เสร็จแล้ว เราก็มาใส่ผักกันนะคะ นี่ตอนแบบเสร็จกินกับมันค่ะ
มะนาวล่ะคะ
ใช่ค่ะอันนี้หอมหัวใหญ่ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ใส่ตรงนี้ไปเลย
แล้วก็ บีบได้เลยจ้ะอันนี้ แครอทอ่ะเสร็จแล้วเราก็มาบีบมะนาวกันนะคะ
ยังไม่แสบมือหรอกนะเพราะว่ามันใส่ถุงมือ
เพราะว่าเราใส่ถุงมือแล้วถูกต้องค่ะ อ่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
เยอะมาก
ใช่จุกๆเลยค่ะ หนูย้ำปล่อยมือได้เลยค่ะ
แม่ปุ๋ยทำเก่งแฮะ
ค่ะ
อืมน่าอ
น่าอร่อยมาก อืมสีสวยมากเลย
กลิ่นหอม
กลิ่นหอมด้วยใช่ค่ะ
สีเดือนน่าอร่อย
โอเค เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลย อ้าว
เมื่อกี้เสียงก๊อกใส่แมลงภู่
โอ้ นี่ นี่โรยหอมแดงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวใส่
แครอท
แครอท
น่าอร่อยเจียว
แล้วก็ หอมเจียว โอเคค่ะ ว้าว น่าทานมาก กลิ่นหอมมาก โอ้โห ถึงเวลาแล้ว เรามาลองชิมกันเลยนะคะ อื
จะกินฮอทดอก
ม อืม
อร่อยมาก
อืม
อร่อย
อืม อืม เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย
กุ้ง โอ้โหหนูยิ้ม อืม
อร่อย
ปลาหมึกค่ะปลาหมึก อืม อืม อร่อยเนาะ
หอมน้ำพริกเผามากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ หอมน้ำพริกเผามากค่ะ รสชาติเข้มข้นมากเลย อืม จัดจ้านมากเนาะ รสชาติ อืม โอ้โห หนูยิ้มขา เป็นไงคะ
อร่อย
อืม ยำ
ฉันชอบฮอทดอก
อืม อืม เนาะ
ฉันชอบทุกอย่าง
อืม ชอบทุกอย่างค่ะ
ยำของแม่ปุ๋ยอร่อยมากค่ะ
อืม ขอบคุณนะคะ พ่อแม่ปุ๋ยมีสูตรเด็ดไงคะ อืม สำหรับใครนะคะที่อยากกินยำแซ่บๆเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ก็สามารถไปทำตามได้เลยนะคะอ๋ออย่าลืมใส่น้ำพริกเผาตาเด็กสมบูรณ์นะคะ หาซื้อได้ง่ายมากเลยนะคะ ตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะคะ หรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ ที่เว็บไซต์ Deksomboon ช็อป ดอท คอม นะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปทานกันต่อก่อนนะคะ แซ่บมากนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย